เค
เอาเร็วโอเคมานั่งกราบ
จู น
เอาตั้งตั้งท่าดีๆเอาหมอนเก็บไว้ดีๆสิลูก
นั่งกราบเร็ว เอาเก็บมือมอนไว้ดีอ่ะ
เก็บหมอนไว้ก่อน
อ่ะอ่ะนั่งกราบเร็วกราบเร็วกราบ กราบหนึ่ง
กลับสวยๆแล้วลูกนะ
กราบสอง
อ้าว
กราบสา
โอเค
ม
เอา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวะคาโตภะคะวตาธัมโมธัมนังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ
กราบ
สามครั้งลูกสามครั้ง โอ้เนี่ยมันจำได้แล้วเนี่ยจำได้แล้ว
อ่ามีอะไรต่อบ้างฮะมีอะไรต่ออีกลูก
มีเพลงธงชาติ
อ่าธงชาติเอาชัดๆเอาให้แจ๋วๆเลยอ่ะ
อ่ะยืนตรงเลยยืนตรงยืนตรง
ยายสอนหนู
ยืนตรงก่อน มานี่ยืนตรงก่อนลุกขึ้น
ประเทศไทยอ่ะยืนยืนสิยืนสิ
ลุกขึ้นยืนตรงไปมีหน้ามาทางตานี่เร็วหาหน้าทางตานี่
หน้าตา ประเทศไทย
ให้
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
ให้ให้หลานร้องให้หลานร้องที่ร้องเลย
รวมเยอะชาไทย
เอาชัดๆ
ยายยายไม่
ไอ้หนูก็ร้องดิ
ประเทศ
สอนหนู
กับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อมาชาติไทยเอาชัดๆเลย
ก็
ประเทศไทยรวมจะเนื้อประชา
ยืนตรงยืนตรง
ยืนดีๆสิยืนเคารพธงชาติอ่ะ
ไทย
เออยืนตรงลูก
รวมจะ
เป็นประชารัฐ
เป็นประชารัฐคือไทยมีรักทุกส่วน อยู่ตามลมทงไว้เบียร์ชมวล
ถูกละ
ดูแลลงไม้ ชาละมังคิดไทยไม่อยากสมุก เทไม่ลองไม่ทา เทตลาไทยเลยไทยเลยดี
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
ละเลือด
สลาเรือ
ทุกหยาด
ทุกอย่าง
เป็นชาติพี
เป็นชาติดี
บอกให้ยืนดๆ
เฉลิมปีระเทศไทย ทวีมีชัยชัยโย
ก็หันหน้ามาทางตาดิลูก
เดี๋ยว
แล้วหนูหันหน้าแล้วไง
เดี๋ยวยายจะจะเขียนให้เขียนให้หนูร้องนะ
อะไรเนี่ยแล้วก็พอแล้วเหรอมันจบไวยัง
จบเลยครับ
จบไป
ฮะ จบจบแล้วเหรอลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบแล้วก็กุ้นไหนได้แล้วนะหันหน้าหันตาก่อนเร็วลูก
หันหน้าไปหากล้องดิ
หันหน้าทางตาก่อนอยู่ไกลหน่อยอยู่ไกลนะออกไปห่างหน่อย
ไหว้สิไหว้สิไหว้ไหว้แบบว่าไหว้ครูน่ะเอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเอาเอามาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนเร็ว
สวัสดีครับเอาเร็ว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 
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
วันนี้
วันนี้
นะมองกล้องสิลูก
น้ำมองกล้องสิลูก
ลุกขึ้นเลย
ลูกต้อง
ลุกขึ้น
วัน
มองกล้อง
เลย
นี้น้องไอเดีย
วันนี้น้องไอเดีย
ได้ไหว้พระเสร็จแล้ว
ได้ไหว้พระเสร็จแแล้ว
ขอให้น้องไอเดีย
ขอให้น้องไอเดีย
จงโชคดีมีสุข
จงโชคดีมีสุข
รักพ่อรักแม่
รักพ่อรักแม่
รักตารักยาย
รักตารักยาย
จบแล้วเหรอจบยัง
จบแล้ว
โอเค
โอเคที่นั่งดีๆก่อนจะเพิ่งนอน เนี่ยเนี่ยตัวงี้นอนได้เงี้ยได้ไงอ่ะลุกขึ้นก่อนเร็ว ยังไม่จบอ่ะเดี๋ยวเอาให้จบก่อน นะ พรุ่งนี้ไหวบอกกันเลยเหรอพรุ่ง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะมาจัดใหม่
ก็ จะมาจัดใหม่
แล้วก็ส่งให้ดูทุกวันเลย
แล้วก็จะส่งให้ดูทุกวันเลย
พ่อโจมและแม่จันด้วย
พ่อชมและแม่จันด้วย
เอาหมี
bye bye
บ๊ายบาย
เอาหมีเอาแป้ง ด้วย
good night ก่อน good night ก่อนนี่
Good night.
good night สวยๆที่ลูก
Good night.
ยืนดีๆ
Good night.
bye ยังอ่ะ
Good night.
bye ยัง
Bye.
bye ยังไง bye ยังไง bye ยังไง
Bye bye.
เออ ชูมือสามนิ้วเร็ว สองนิ้วเร็ว <laughs> โอเคนะ โอเคไหม
โอเค
โอ้โอเค